สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอเอาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันที่ 11 พฤศจิกายน 2564 มานำเสนอครับ นี่คือใบเสร็จของกิ้งกือ ชัดเจนกันไปเสียที ว่าด้วยการเรียกร้องให้ปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ก็ดี ให้แก้หรือยกเลิกกฎหมายอาญามาตรา 112 ก็ดี ผิดรัฐธรรมนูญมาตรา 49 วรรคหนึ่งที่ระบุว่า บุคคลจะใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขมิได้ โดยเมื่อวานวันที่ 10 พฤศจิกายน 2564 ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยออกมาแล้ว มีผลผูกพันทุกองค์กรทันที ใครละเมิดโทษอาญาสถานเดียว สืบเนื่องจากปีก่อน นายณัฐพรโตประยูรร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 ว่า การกระทำของนายอานนท์นำพา นายภานุพงษ์จาดนอก หรือไม้ นางสาวปนัสยา สิทธิจิรวัฒนกุล หรือรุ้ง ชุมนุมปราศัย 10 สิงหา 63 ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต เพื่อเสนอข้อเรียกร้อง 10 ข้อในการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 วรรคหนึ่งหรือไม่ แล้วศาลท่านก็มีคำวินิจฉัยเมื่อวานสรุปว่า พฤติกรรมผู้ถูกร้องที่ 1 ถึง 3 อานนท์ ไม้ รุ้ง เป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 วรรคหนึ่ง และสั่งการให้ผู้ถูกร้องรวมทั้งองค์กรเครือข่าย เลิกกระทำการดังกล่าวที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตด้วย ในคำวินิจฉัยตอนหนึ่งยังระบุด้วยว่า การเสนอข้อเรียกร้องให้แก้ไขรัฐธรรมนูญว่าด้วยสถานะของสถาบันพระมหากษัตริย์ และให้ยกเลิกกฎหมายป้องกันการหมิ่นประมาทสถาบันพระมหากษัตริย์ ส่งผลให้สถาบันพระมหากษัตริย์ไม่อยู่ในสถานะเคารพสักการะ เป็นผลให้เกิดความกระทบกระเทือน และเป็นการบ่อนทำลายความมั่นคงของประเทศชาติ อ้าว ใครก็ได้ ช่วยไปบอกพรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทย รวมทั้งคณะก้าวหน้าของธนาธรปิยบุตรให้ทีว่า ถ้าไม่อยากติดคุก หยุดได้แล้วกับการตะเกียกตะกายใช้ช่องทางรัฐสภาแก้มาตรา 112 นั่นนะ และก็ช่วยไปบอกทักษิณกับชัยเกษมด้วย รักษาหัวให้อยู่กับตัวดีๆเน้อ ศาลวินิจฉัยเสร็จ รุ้งวอนนอนคุกอ่านแถลงการทันที ข้าพเจ้าขอยืนยันอีกครั้งว่า ข้าพเจ้าไม่อาจเห็นด้วยกับคำตัดสินดังกล่าว และขอเน้นย้ำอย่างบริสุทธิ์ใจว่า ข้อเรียกร้องต่อการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ ไม่อาจถือได้ว่าเป็นการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข อันเป็นการกระทำที่มีเจตนาเพื่อทำลายหรือล้างผลาญให้สูญสิ้นสลายหมดไป ดังที่นายณัฐพรโตประยูรกล่าวอ้าง ผมขอป้องปากพูดแบบยิเกนิด โบราณว่าเดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัด แต่รุ้งเดินตามหลังกิ้งกือฝรั่งเศสที่บอกปฏิรูปไม่ใช่การล้มล้าง เลยตกท่อทำเอาตัวพ่อสะดุ้ง สะดุ้งสิ ทำไมจะไม่สะดุ้งล่ะ ก็อย่างที่บอก คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูด แต่เมื่อพูดคำพูดของคุณจะถูกนำไปใช้ในชั้นศาล ปิยบุตรจำได้ไหม ตอนไปเยี่ยมเมียแหม่มฝรั่งเศส โพสต์ 5 ข้อเสนอถึงขบวนการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ เมื่อต้นสิงหา 64 นั่นนะ ถ้าจำไม่ได้ ผมจำได้ นี่ไง โพสต์วันแรกของคุณ ปฏิรูปแบบปฏิวัติทำข้อเสนอให้ radical ที่สุด ก้าวหน้าที่สุด ไต่เพดานให้มากที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ ภายใต้ระบอบที่เป็นอยู่ ยกระดับให้ข้อเสนอนี้เป็นข้อเสนอขั้นต่ำที่เราจะไม่ถอยไปมากกว่านี้ หากข้อเสนอนี้ไม่ได้รับการสนองตอบ สถานการณ์จะสุกงอมจนลื่นไถลให้ปฏิรูปกลายเป็นปฏิวัติ นี่คือปฏิรูปแบบปฏิวัติ วันต่อมาโพสต์ต่ออีก ผมมีข้อวิเคราะห์ข้อเสนอ 5 ข้อ ต่อขบวนการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ดังนี้ ภารกิจสำคัญของนักต่อสู้ทางการเมืองก็คือแปลงเอายุทธศาสตร์ใหญ่ให้กลายเป็นข้อเสนอที่เป็นรูปธรรม และคิดค้นแผนการและวิธีปฏิบัติการที่จะทำให้ข้อเสนอเหล่านั้นเกิดได้จริง วิธีการก็คือนำข้อเสนอต่างๆเกี่ยวกับการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ มาแปลงเป็นร่างรัฐธรรมนูญและร่างพระราชบัญญัติท่ามกลางข้อเสนอปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ในหลากหลายประเด็น บางประเด็นต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญ บางประเด็นต้องแก้ไขพระราชบัญญัติ บางประเด็นต้องปรับเปลี่ยนธรรมเนียมปฏิบัติ และบางประเด็นก็เป็นเรื่องพฤติกรรมของคนในองค์กร แต่หากเรานำข้อเสนอมายกร่างเป็นกฎหมายและรณรงค์ทั่วประเทศ อย่างน้อยข้อเสนอนั้นก็จะอยู่ในสถานะพร้อมใช้และรอสถานการณ์ที่สุกงอมเพียงพอมาถึง ผมจึงขอใช้โอกาสนี้นำเสนอร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมหมวด 2 พระมหากษัตริย์ พร้อมคำอธิบายต่อสาธารณะ เพื่อใช้เป็นประโยชน์ในการรณรงค์ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ต่อไป การรณรงค์เรื่องการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ครั้งนี้เป็นการรณรงค์แบบปฏิรูป กล่าวคือยืนยันว่าประเทศไทยยังคงมีรูปของรัฐแบบราชอาณาจักรไม่ใช่สาธารณรัฐ ประเทศไทยยังคงมีประมุขของรัฐเป็นกษัตริย์ที่สืบทอดทางสายโลหิต ระบอบที่เป็นอยู่รัฐธรรมนูญ 2560 และกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เราต้องควานหาช่องทางจากรัฐธรรมนูญและกฎหมายต่างๆเท่าที่มีอยู่เหล่านี้แล้วใช้มันเพื่อผลักดันข้อเสนอที่ก้าวหน้าที่สุดของเราให้เข้าไปอยู่ในพื้นที่ทางการพื้นที่อำนาจรัฐ พร้อมสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กับผู้รณรงค์และผู้สนับสนุน หากปฏิบัติการเช่นนี้ได้เราก็จะได้สองสิ่งไปพร้อมกัน สิ่งแรก ข้อเสนอเรื่องการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์กลายเป็นประเด็นสาธารณะ เข้าไปอยู่ในแดนอำนาจรัฐอยู่ในสถานะพร้อมใช้ รอให้องค์กรผู้มีอำนาจรัฐยินยอมให้ใช้อำนาจรัฐเปลี่ยนข้อเสนอของเราให้กลายเป็นผลสำเร็จ สิ่งที่สอง ข้อเสนอเรื่องการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์กลายเป็นเรื่องปกติสามารถรณรงค์ได้อย่างปลอดภัย เพราะอยู่ภายใต้กรอบกฎหมายเป็นการใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญคนที่เห็นด้วยที่ยังกลัวก็จะคลายความกลัวพร้อมเข้าร่วมรณรงค์มากขึ้น เสนอให้ฝ่ายสนับสนุนตั้งคณะกรรมการรณรงค์การปฏิรูปสถาบันกษัตริย์เพื่อเดินสายรณรงค์ทั่วประเทศ ข้อ 3 นี่สำคัญ ปิยบุตรขยายยุทธกลวิธีล้มสถาบันกษัตริย์ต่อจากโพสต์แรกคือ ยกระดับข้อเสนอการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ให้เป็นการปฏิรูปแบบปฏิวัติ แม้ข้อเสนอนี้คือปฏิรูปไม่ใช่ปฏิวัติแต่เราต้องพึงระลึกไว้เสมอว่าการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ในครั้งนี้ไม่ใช่งานจำพวกปฏิรูปแบบปฏิรูปนิยม แต่มันคือปฏิรูปแบบปฏิวัติ ในทางรูปแบบคือการปฏิรูปไม่ได้ล้มล้างสถาบันกษัตริย์ขีดเส้นยืนยันว่ายังรักษาสถาบันกษัตริย์ไว้อยู่ต่อไป แต่ในทางเนื้อหาคือการปฏิวัติเพราะเป็นเนื้อหาการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ที่ก้าวหน้าที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ภายใต้ระบอบนี้ ปฏิรูปแบบปฏิวัติจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเรายกระดับข้อเสนอเรื่องการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ให้เป็นข้อเสนอขั้นต่ำ หมายความว่า ข้อเสนอทั้งหมดก็เพื่อรักษาสถาบันกษัตริย์เอาไว้ในระบอบประชาธิปไตยไม่สามารถถอยหรือลดไปกว่านี้ได้ หากไม่รับข้อเสนอเช่นนี้ด้วยสถานการณ์แบบที่เป็นอยู่ที่ประชาชนก้าวรุดหน้ามากขึ้นก็จะโหมเร่งให้รุดหน้ามากขึ้น สุกงอมเพียงพอจนปฏิรูปกลายเป็นปฏิวัติ ทำข้อเสนอให้ radical ที่สุดก้าวหน้าที่สุดไต่เพดานให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ภายใต้ระบอบที่เป็นอยู่ แล้วไงล่ะทีนี้รุ้ง ปฏิรูปแบบปฏิวัติคือการขุดรากถอนโคนระบบกษัตริย์ ตามที่กิ้งกือตัวพ่อสอนให้ทำนะ หลักฐานจะแจ้งอย่างนี้แล้ว ยังจะแถอีกหรือว่าการปฏิรูปของเธอไม่ใช่การล้มล้าง เห็นปิยบุตรโพสต์ตอนเช้าวันที่ 10 พฤศจิกายน เปรยถึงสงครามกลางเมือง ถ้าคำวินิจฉัยออกมาเป็นการล้มล้าง ก็ออกมาแล้วนี่ไง กลางเมืองวันไหน ถ้าไม่ออกมารำนำหน้าเอง ลูกหมา500ชาตินะ คนปลายซอย Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวมานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับ